สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ
สวัสดีครับสำเร็จตุลาการครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับผม ทำหมูแดดเดียวครับ
ทำอะไรคะ
ทำหมูแดดเดียวครับผม
ลงมือทำเลยค่ะคุณเล็กค่ะ
หมู1 กิโลกรัมครับ เตรียมมาพร้อมเรียบร้อย เครื่องปรุงก็จะมีกระเทียมสับ ครึ่งทัพพีครับผม เทใส่เลยครับผม น้ำปลาครึ่งทัพพีครับ ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพีครับผม น้ำตาลทรายแดงครึ่งทัพพีครับผม น้ำมันงา1 ทัพพีครับผม ต่อไปมาดูวิธีการ ขั้นตอนต่อไปคือนวดครับพี่น้องมาพี่น้องมา ดูกัน วันนี้ก็มาดึกเหมือนเดิม ภารกิจก็ แน่นทุกตารางเลย กว่าจะมาได้ก็เวลาเดิมดึกเหมือนเดิมครับพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชม กดไลค์กดแชร์ ช่องคำพันธุ์ ตุลากันครับผม วันนี้เขายังชั่วหน่อยครับเพราะว่าฝนตกไปปล่อยอากาศเย็นครับ ไม่ร้อนเหมือนเมื่อวานโหสุดยอดเลย ยิ่งช่วงบ่ายนะครับ ร้อนมากๆเลยวันนี้โอเคเลยครับวันนี้ เย็นสบาย ทำงานก็ ถึงจะเหนื่อยแต่ก็ยังดีกว่าอากาศร้อนครับพี่น้องอากาศร้อนโอ้โห หายใจแทบไม่ทัน
สูตรเป็นไงบ้างบอกสูตร FC ค่ะ
สูตรก็จะมีหมู1 กิโลกรัมครับ มี น้ำตาลทรายแดงครึ่งทัพพี น้ำมัน งา1 ทัพพี ซอสฝาเขียว1 ทัพพีน้ำปลา1 ทัพพีกระเทียมสับครึ่งทัพพี นวดใช้เวลา15 นาทีครับผม
แล้ววันนี้ครูฤทธิ์ไปไหนคะ
วันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยครับอยู่บ้าน
<laughs> อยู่บ้านแต่ทำงานไม่ทันใช่ไหม
ภารกิจอยู่บ้าน
<laughs> แต่ทำงานไม่ทันค่ะ
งานไม่ทันเลยครับพี่น้อง
งานเยอะ
งานมาก
ดูแลคุณพ่อไงครูฤทธิ์ดูแลคุณพ่อคุณแม่ข้าวอาหารเที่ยงค่ะพอดีครูพันธ์ติดงานค่ะ ติดงาน ในระบบ ครูพันธ์ ได้รับเกียรติจากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภานะคะให้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิ ให้เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาประจำโมดูลที่5โครงการ ครูพัฒนาค่ะ โมดูลที่5การใช้ภาษาไทยภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารและเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาค่ะ ทีนี้คุณครูพันธ์ก็ตรวจงานให้กับ ผู้เข้ารับการอบรมค่ะ ที่อยู่ในห้องประจำชั้นนะคะ ก็จะมีรุ่น003แล้วก็รุ่น004ค่ะ ผู้เข้ารับการอบรมจะเป็นกลุ่มที่ยังไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนะคะก็มาเรียนในระบบออนไลน์ของสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาทั้งหมด7โมดูลนะคะ เรียนเสร็จก็ สอบ ใบอนุญาตนะคะ คมพันธ์ก็ต้องขอบคุณสำนักงานเลขาธิการคุรุสภานะคะที่ให้เกียรติ คมพันธ์ให้โอกาสคมพันธ์ได้ใช้ความรู้ความสามารถในด้านภาษาไทยนะคะ ความเชี่ยวชาญในด้านภาษาไทยอบรมขยายผลให้ความรู้กับผู้เข้ารับการอบรมค่ะ ด้วยความยินดียิ่งเลยค่ะคมพันธ์ก็มี ความสุขนะคะที่ได้ ถ่ายทอดความรู้ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการสอนภาษาไทย การจะทำแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้การจะทำเครื่องมือวัดและประเมินผล นะคะแล้วก็ตรวจงานค่ะตรวจชิ้นงานให้กับผู้เข้ารับการอบรมค่ะ ชิ้นงานจะมีภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็เทคโนโลยี เหมือนกับว่ามี3วิชาอยู่ในโมดูลที่5เลยค่ะ ครูพันธ์ก็จะปฏิบัติหน้าที่ให้สมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นครู ปฏิบัติหน้าที่ให้เต็มความสามารถนะคะแล้วก็ช่วยเหลือผู้เข้ารับการอบรมโครงการครุพัฒนานะตามที่ได้รับมอบหมาย จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาค่ะ ตอนนี้ก็นวดไปเรื่อยๆค่ะครูฤทธิ์ขาอย่านวดเร็วนะคะ FC จะลายตาค่ะ วันนี้ก็ตอนเย็นครูพันธ์ทำแกงเผ็ดปลาดุกค่ะ อร่อยอร่อยกำลังอัปโหลดเดี๋ยวจะอัปโหลดขึ้นให้ FC ดูค่ะ จะอัปโหลดดึกสักหน่อยนึง เพราะว่าครูพันธ์ก็ มีเวลาทำช่วงเย็นๆค่ะ ภารกิจเยอะค่ะเหมือนที่ครูฤทธิ์ได้นำเรียนไปแล้วคือ ครูพันธ์เนี่ย ตรวจชิ้นงาน ตรวจชิ้นงานก็ เสร็จ ไม่เสร็จหรอกค่ะก็ตรวจไปเรื่อยๆทยอยตรวจให้กับห้อง ให้กับผู้เข้ารับการอบรมห้อง003ก่อน ห้อง003ตรวจเสร็จแต่ว่าก็ยังไม่ได้ครบทุกชิ้นงานก็ตรวจไปเรื่อยๆค่ะตรวจ อัปเดตไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำกับผู้เข้ารับการอบรม แล้วก็ห้อง004เพิ่งตรวจได้5ชิ้นงานค่ะ เพิ่งได้เริ่มตรวจได้5ชิ้นงานก็ครูอำพันธ์ก็จะเร่งตรวจ ช่วงตอนคืนด้วยกลางวันด้วยค่ะ ก็อยู่หน้าคอมนี่แหละค่ะ ว่างก็อยู่หน้าคอม ไม่ได้ว่างเนาะคุณฤทธิ์เนาะ
ครับ
ก็คือตารางกิจกรรมไปตามเดินตามกิจกรรมเลยค่ะ แล้วก็ช่วงประมาณบ่าย 3:30ครูพันธ์ก็ไปวิ่ง ข้างๆบ้านนั่นแหละค่ะครูพันธ์ต้องวิ่งค่ะเพราะว่าถ้าไม่วิ่งก็คือไม่ไหวเลยร่างกายค่ะเพราะครูพันธ์ต้องใช้เสียงด้วยค่ะเวลาครูคำพันธ์เป็นวิทยากรบรรยายแล้วก็อบรมให้กับผู้เข้ารับการอบรมเนี่ยค่ะห้อง โมดูลที่5เนี่ยค่ะครูพันธ์ก็ต้องใช้เสียงบรรยาย เพราะนั้นเสียงครูพันธ์ก็จะต้องชัดเจนต้องโอเคนะคะถ้าเราไม่วิ่งไม่ออกกำลังกายเนี่ยเราก็จะหอบร่างกายเราไม่แข็งแรงปอดไม่แข็งแรงหัวใจไม่แข็งแรง เพราะนั้นครูพันธ์ก็ต้อง ทน สู้ค่ะครูพันธ์ต้องสู้ เพราะว่าถ้าเราสุขภาพเราแข็งแรงแล้วเราก็ มีความพร้อมที่จะดูแลคุณพ่อคุณแม่ดูแลสามี ดูแลครอบครัวดูแลผู้อื่นได้แล้วก็ได้ปฏิบัติงานในงานที่เราได้รับผิดชอบ จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภานะคะ ก็ปฏิบัติหน้าที่ ได้ดีนะคะถ้าสุขภาพเราดี เพราะนั้นสุขภาพมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะสำคัญ ทานข้าวให้เป็นเวลาแล้วก็ ออกกำลังกายค่ะ FC ค่ะครูพันธ์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการวิ่งของครูพันธ์นะคะจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับ FC ลุกขึ้นมาวิ่งออกกำลังกายเหมือนครูพันธ์ค่ะ ออกกำลังกายโดยวิธีการใดก็ได้นะขอให้ได้เหงื่อ ก็ถือว่าร่างกายเราก็จะแข็งแรง แต่ครูพันธ์ชอบวิ่งนะคะ ครูพันธ์คิดว่าวิ่งจะ ทำให้ร่างกายครูพันธ์ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นปอดเป็นหัวใจเป็นอวัยวะทุกส่วนได้ออกกำลังกายค่ะ ครูพันธ์ชอบวิ่งค่ะครูพันธ์เลือกที่จะออกกำลังกายโดยวิธีการวิ่งดีกว่า เหมือนตอนช่วงอยู่หนองพะแว่นก็เหมือนกันจะช่วงที่ครูพันธ์ยังไม่เกษียณอายุราชการครูพันธ์ก็วิ่งค่ะ วิ่งกับคุณสำริดตุลากันวิ่งรอบลง วิ่ง ภายใน โรงเรียนนะคุณลินะ
ครับ
วิ่งตอนเช้าส่วนใหญ่จะได้วิ่งตอนเช้าแต่ว่ากลับมาบ้านตอนเช้าวิ่งไม่ได้ค่ะเพราะว่าตอนเช้าต้องตื่นขึ้นมาทำกับข้าวแล้วก็ไปตักบาตรนะคุณฤทธิ์นะ
ครับ
หุงหาอาหารดูแลคุณพ่อคุณแม่ คือกิจกรรมเราจะวิ่งตอนเช้านี่ไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าตารางกิจกรรมติดแน่นแล้ว ลงไม่ได้ ให้กิจกรรมเดินไปตามที่เราได้ตั้งเป้าหมายแล้วก็กำหนดไว้ว่า ตื่นขึ้นมาเนี่ยต้องทำกับข้าวอาบน้ำอาบท่าไปตักบาตรหน้าบ้าน ตักบาตรหน้าบ้านก็มา ดูแลกับข้าวให้คุณพ่อคุณแม่ ดูแลคุณพ่อคุณแม่ค่ะพอดีเลยค่ะประมาณ3 โมงเนาะคุณลินนะ3 โมง 4 โมงถึงได้มาตรวจงานในระบบในคอม ตรวจงานไอ ของครุสภาค่ะโครงการครุพัฒนา ก็จะ เดินไปตามกิจกรรม คุณฤทธิ์ตอนกลางวันคุณฤทธิ์ได้นอนพักผ่อนไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่ได้นอนพักกันเลยค่ะตอนกลางวันคือไม่มีเวลาพักค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่นอนกลางวันอยู่แล้วค่ะเพราะว่า เดี๋ยวจะติดเป็นนิสัย ถ้านอนกลางวันก็คือไม่ได้ค่ะเสียดายเวลาเนาะคุณฤทธิ์เนาะ
ครับ
วันนี้ก็ทำไม่ทันค่ะ FC ค่ะงานเยอะมาก แบ่งหน้าที่กันนะคุณฤทธิ์ก็โอ้ คุณฤทธิ์ก็ไม่ได้พักเลยค่ะ คุมพันก็ไม่ได้พักเหมือนกันแต่ว่าเราก็สู้ เราก็มีความภาคภูมิใจแล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจว่าเราจะต้องทำให้ดีที่สุด ปฏิบัติหน้าที่จะไม่ให้ งานใดงานหนึ่งเสีย ต้องทำงานทุกอย่างคู่ขนานกันไป แล้วก็ดูแลคุณพ่อคุณแม่ให้ดีที่สุด ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจช่องคมพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เดี๋ยวในคลิปนี้คมพันธุ์จะท่องบทอาขยานต่อเลยค่ะ ให้กับ FC ฟัง ครูพันธ์จะร้อง ท่องกาดำนะคะ บทอาขยานกาดำผู้ประพันธ์ก็คือนายแก้วนะคะ ก็ต้องขออนุญาตท่านผู้ประพันธ์นะคะหยิบยกบทอาขยานกาดำ มาอ่านให้ FC ฟังนะคะผู้ประพันธ์คือนายแก้วนะคะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ กาเอ๋ยกาดำรู้จำรู้จักรักเพื่อน ได้เหยื่อเพื่อแผ่ ไม่แช่เชือน รีบเตือนพวกพ้อง ร้องเรียกมา เกลื่อนกลุ่มรุมล้อม พร้อมพรัก น่ารักน้ำใจ กระไรน้ำการเผื่อแผ่แน่พ่อหนู จงดูกา มันโอบอารีรัก ดีนักเอ่ยจบแล้วค่ะบทอาขยานกาดำนี่สอนในเรื่องของ ความมีน้ำใจนะคะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ โอบอ้อมอารีนะคะให้ดูตัวอย่างกานะคะ เวลากาเจอเหยื่อปั๊บเขาก็จะรีบเรียกเพื่อนมากินเหยื่อ นะก็คือเขาจะมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะก็ให้นักเรียนดูต้นแบบ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อย่างกานะคะกาเป็นตัวอย่าง ต่อไปค่ะรักษาป่าค่ะผู้ประพันธ์ก็คือนภาลัยสุวรรณธาดาค่ะ รองศาสตราจารย์นภาลัยสุวรรณธาดาค่ะ ก็ต้องขออนุญาตท่าน รองศาสตราจารย์นภาลัยสุวรรณธาดานะคะหยิบยกบทอาขยานรักษาป่ามาอ่านให้กับ FC ฟังค่ะขออนุญาตท่าน รองศาสตราจารย์ นภาลัยสุวรรณธาดานะคะกรมพันธ์ขออนุญาตหยิบยกบทอาขยานมาอ่านให้ FC ฟังนะคะ ท่านแต่งท่านประพันธ์ได้ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ รักษาป่าค่ะ นกเอ๋ยนกน้อยน้อย บินล่องลอยเป็นสุขเสียง คนขาวราวสำลี อากาศดี ไม่มีภัย ทุกทิศ เจ้าเที่ยวท่อง ฟ้าสีทอง อันสดใส มีป่า พาสุขใจ มีต้นไม้ มีลำธาร ผู้คน ไม่มีโรคนับเป็นโชค สุขสำราญ อากาศ ไร้พิษสาร สัตว์ชื่นบานดินชื่นใจ คนสัตว์ ได้พึ่งป่า มารักษา ป่าไม้ไทย สิ้นป่า เหมือนสิ้นใจ ช่วยปลูกใหม่ ไว้ทดแทนจบลงไปแล้วค่ะ บทประพันธ์ เป็น ฉันทลักษณ์คือเป็นกาบยนี11นะคะไพเราะมากเลยค่ะท่านรองศาสตราจารย์นภาลัยสุวรรณธาดานะคะเป็นผู้ประพันธ์นะคะให้ข้อคิดในเรื่องของการรักษาป่า นะซึ่งป่าไม้นะคะจะเป็นต้นน้ำลำธาร ที่มีความสำคัญต่อชีวิตของคนพืชสัตว์นะคะ ได้พึ่งพาอาศัยป่าไม้นะก็ได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขหากไม่มีป่า นะสัตว์ป่าก็จะไม่มีที่อยู่อาศัยคนก็ไม่มี น้ำดื่มน้ำใช้นะเพราะว่า ต้นไม้นะป่าไม้เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำลำธาร นะคะมีคุณค่ายิ่งสำหรับคนพืชสัตว์นะคะให้ช่วยกันอนุรักษ์ป่านะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คลิปนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ17นาทีที่จริงเสร็จตั้งแต่15นาทีแรกแต่คุณคุมพันธ์ท่องบทอาขยานให้กับ FC ฟังค่ะขอบคุณ FC มากๆค่ะสวัสดีค่ะ